ทางโหรถือว่าเมื่อพระราหูจรเข้าไปเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นภพที่สี่หรือพันธุของพวกท่านเนี่ย สิบแปด เดือนต่อไปนี้พวกท่านเจอเข้ากับปรากฏการณ์ทางโหรที่เรียกว่าชะตาแตกหรือพินทุบาท
หลังจากตรีเทพอันได้แก่พระราหูจร พระเสาร์จร และพฤหัสบดีจร ร่วมมีผลต่อราศีเมษมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วยกันสร้างความปั่นป่วน ผันผวน ผิดฝั่งผิดฝา ว้าวุ่น ทั้งด้านดีด้านร้าย ไปตามเรื่องราวชีวิต ของคนทุกลัคนาราศี ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานั้น ครั้นถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป พระราหูจร เจ้าของความมืดมัวเมาอวิชชา ตามที่คนเรียนโหรท่องกันติดปากว่า ทายมัวเมาให้ทายราหู จะย้ายจากราศีเมษไปเดินในราศีมีน ย่อมจะมีผลทั้งบวกและลบต่อคนทุกลัคนาราศี สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนูนั้น ในบรรดาเรื่องดี เรื่องร้ายที่เกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น สิบแปด เดือนที่พระราหูจร เข้าเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นดินแดนของพื้นฐานสำคัญชีวิตของพวกท่าน อันได้แก่บ้านที่อยู่อาศัย ที่ดิน รถเก๋ง การเรียน พ่อแม่ ที่เกิด ทรัพย์ในดิน สินในน้ำของครอบครัว กงสี เอกสารสัญญานั้น ทางโหรถือว่า สิบแปด เดือนต่อไปนี้ พวกท่านจะดวงชะตาแตก หรือพินทุบาท คือจะเกิดเรื่องทุกๆยากๆ รำคาญ หรือเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องเหล่านี้ เพราะคนต่ำช้า ตามโฉลก จะรำคาญ คนสามัญจะหมายปอง ตามที่เก็บข้อมูลมา เช่น พวกท่านมีแนวโน้มร้อนที่อยู่ที่กิน หรือที่ทำงาน หรืออยู่ที่ไหนก็อาจจะไม่มีความสุขมีเรื่องเดือดร้อนรำคาญ เช่น ต้องเดินทางเป็นว่าเล่นทำให้คิดถึงบ้าน หรืออยู่บ้านก็มีเรื่องเดือดร้อนรำคาญญาติ หรือมีเรื่องกับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนบ้านหาเรื่องด่า หรือในที่ทำงานก็โดนคนที่อยู่โต๊ะใกล้ๆหาเรื่อง หรือพี่น้องเกี่ยงเรื่องดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน หรือขัดใจกันเรื่องดูแลพ่อแม่ เป็นต้น ระวังการเปลี่ยนแปลงใดๆ เกี่ยวกับพื้นฐานชีวิตโดยไม่รอบคอบ ยกเว้นหากจำเป็นก็สู้ไป เช่น เปลี่ยนคณะ ย้ายสาขา หรือย้ายมหาวิทยาลัย หรือเปลี่ยนประเทศที่เรียน หรือย้ายที่ทำงานชนิดข้ามหน่วยงาน ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนฐานชีวิตที่สำคัญ จากที่เคยเห็นมา มีการตั้งหน่วยงานใหม่ เลยขอย้ายไปเพราะคิดว่าน่าจะก้าวหน้ากว่าที่เดิม สุดท้ายอยู่ไม่ได้ ขอย้ายกลับ หรือย้ายภูมิลำเนา หรือเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถเก๋ง หรืออยู่พรรคการเมืองเก่าไม่ได้ จึงย้ายพรรคไปสร้างฐานการเมืองที่พรรคใหม่ หรือซื้อบ้านใหม่ที่ต้องผ่อนนานมากหรือทุบบ้านเก่าเพื่อสร้างใหม่ทำให้เดือดร้อนต้องเช่าบ้านอยู่ชั่วคราวหรือซื้อรถใหม่จึงกระทบเงินเก็บหรือมีเงินใช้อยู่ดีๆอยากลงทุนเพื่อระยะยาวเลยไปซื้อคอนโดหลายห้องหวังปล่อยเช่าแต่ไม่เป็นตามเป้าหมายทำให้ขาดสภาพคล่องต้องปล่อยทิ้งมีเรื่องยืดเยื้อยาวนานน่าเสียดายมากเพราะกระทบความร่ำรวยโดยรวมของชีวิตในระยะยาวหรือต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์ในดินสินในน้ำมรดกของครอบครัวเช่นต้องแบ่งบริหารมรดกกับพี่น้องทั้งทั้งที่พ่อแม่ยังอยู่เพราะรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบมานานหรือได้มรดกเป็นที่ดินแต่ต้องเคลียร์ผู้บุกรุกหรือจ้างคนมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วยหรืออาจจะต้องส่งพ่อแม่เข้าบ้านพักซึ่งมีค่าใช้จ่ายประจำสูงเป็นต้นเรื่องพื้นฐานชีวิตทั้งหลายนี้เป็นเรื่องที่ต้องลงทุนทำระยะยาวคู่มือในการรับมือเกณฑ์ชะตาแตกแบบนี้คือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อคิดดีแล้วก็ค่อยลงมือทำเพราะอย่างน้อยที่ราศีมีนที่พระราหูจรมาอาละวาดสิบแปดเดือนนี้เป็นบ้านเดิมของพฤหัสบดีจึงเหมาะที่จะใช้ปัญญาอย่างรอบคอบก่อนลงมือแทนการทำอย่างหน้ามืดตามัวหรือเพราะความอยากได้หรือเสี่ยงตามอาการของพระราหู ในส่วนความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งด้านดีด้านร้ายเกี่ยวกับลูกๆหรือเด็กๆในดูแลหรือคนรักความรักหรือความสุขความทุกข์ในอารมณ์และการเสี่ยงที่เป็นมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาการนี้จะหมดไปเหลือแต่ต่อจากนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากในระดับแผ่นดินไหวเกี่ยวกับลูกๆหรือเด็กๆในดูแลหรือคนรักความรักหรือความสุขความทุกข์ในอารมณ์หรือการเสี่ยงซึ่งจะเป็นไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลองฟังโหรฟองสนานจามรจันทร์ทำนายค่ะ
ท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนู ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่เกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น สิบแปด เดือนที่พระราหูจร เข้าไปเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นดินแดนของพื้นฐานสำคัญของชีวิตพวกท่านทั้งหลาย ได้แก่บ้านที่อยู่อาศัย ที่เกิด ที่ดิน รถเก๋ง การเรียน พ่อแม่ ทรัพย์ในดินสินในน้ำของครอบครัว กงสีรวมทั้งหมายถึงเอกสารสัญญา และก็เป็นเรื่องการเรียนออกบอกไปแล้ว จุดนี้เขาเรียกว่าภพที่สี่หรือพันธุ เป็นภพเกณฑ์หรือภพหลักหนึ่งในชีวิตของคนนะ ทางโหรถือว่าเมื่อพระราหูจรเข้าไปเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นภพที่สี่หรือพันธุของพวกท่านเนี่ยสิบแปด เดือนต่อไปนี้พวกท่านเจอเข้ากับปรากฏการณ์ทางโหรที่เรียกว่าชะตาแตกหรือพินทุบาท หรือเกิดเรื่องทุกข์ๆยากๆเดือดเนื้อรำคาญใจ ในเรื่องทั้งหลายที่เป็นพื้นฐานชีวิต ตามโฉลกจะรำคาญคนสามานจะหมายปอง คือคนต่ำช้าจะมาหาเรื่อง แล้วก็จะรำคาญนี่เป็นกรอบกว้างๆแต่มันอ่านได้หลายแบบมากทางโหรอาการมันจะออกหลายทางมากป้าฟองเลยยกตัวอย่างมาให้นะคะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พวกท่านมีแนวโน้มจะร้อนที่อยู่ที่กิน หรือที่ทำงาน หรืออยู่ที่ไหนก็ไม่ค่อยมีความสุข หรือมีเดือดร้อนเรื่องเดือดร้อนรำคาญเช่น ต้องเดินทางเป็นว่าเล่นคิดถึงบ้านก็ไม่สนุกละ หรืออยู่บ้านก็มีเรื่องเดือดเนื้อรำคาญใจจากญาติ หรือมีเรื่องกับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนบ้านหาเรื่องด่า เออ หรือในที่ทำงานก็โดนคนที่อยู่โต๊ะใกล้ๆกันหาเรื่อง หรือนั่งทำงานที่ไหนก็ร้อน เพราะว่ามันเล็งใส่ภพกรรมะด้วยไง เออ อาจจะอยากย้ายบ้านนะ แล้วก็กระทบถึงงานหรือบางทีแม่นึกอยากจะย้ายงานให้ไปอยู่ใกล้ๆกับบ้านอะไรทำนองนี้ต้องตีความหลายๆอย่างนะคะ ทางโหรน่ะ เอาแค่เฉียดๆเราก็ดีใจแล้ว หรือพี่น้องเกี่ยงเรื่องดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน หรือขัดใจกันเรื่องดูแลพ่อแม่ก็มี บางทีพ่อแม่ป่วยต้องดูแล ก็ขัดใจกัน พ่อแม่เลี้ยงลูก เจ็ดคนได้อะ ลูกเจ็ดคนเกี่ยงกันเลี้ยงพ่อแม่ซะแล้ว ไม่ไหวหรอก นี่แหละนะคะ ดูแลพ่อแม่ พ่อแม่เป็นพรหมของลูก ถ้าใครที่ไม่ดูแลพ่อแม่ไม่มีทางเลยที่จะเจริญรุ่งเรือง ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ป้าฟองเชื่ออย่างนั้น แล้วต้องดูแลกันตั้งแต่ตอนนี้แหละ เสียเท่าไหร่ก็ต้องยอมเสีย เออ เพียงแต่อย่าให้ท่านทนทุกข์ทรมานมากเท่านั้นแหละ บางทีก็ขัดใจกันเกี่ยงกัน เอ่อ ป้าฟองก็ไม่ได้ดูนะ ป้าฟองมีหน้าที่โทรไปเย็น อัลโหล แม่ แม่อยู่ อยู่ชัยภูมิ ป้าฟอง เออ ป้าฟองอยู่กรุงเทพแม่เป็นยังไง เอ่อ แม่ได้ยินเสียงแม่ก็จำอะไรไม่ได้หรอก อ๋อ อีติ๋ม เท่านั้น <laughs> แม่จำได้เท่านั้น โทรไปทุกเย็น อ๋อ อีติ๋ม เท่านั้นแหละที่แม่ ที่ท่านจำได้ เพราะท่านแก่มากไง ท่านไปแล้วนะคะ แต่ก็ส่งเงินให้ดูแล ให้จ้างคนดูแลทุกเดือน ไม่ ไม่เคยทิ้ง อ่า สิบเอ็ดจุดสอง ระวังการเปลี่ยนแปลงใดๆ เกี่ยวกับพื้นฐานชีวิตโดยไม่รอบคอบ ไอ้นี่สำคัญมาก มันกำลังอยู่ในช่วงแตก มันอาจจะผิดพลาดได้ง่ายๆอ่ะ ถ้าป้าฟองจำไม่ผิดช่วงนี้แหละป้าฟองโดนทายจากมหาวิทยาลัยเพราะมันเป็นเรื่องการเรียนไง เอ่อแล้วก็ต้องเปลี่ยนคณะพอเปลี่ยนแล้วได้ดีกว่าเดิมอีกเพราะว่าที่เดิมมันก็ดีแต่ว่ามันเรียนไม่ได้ มันดีสำหรับเราแต่คณะเขาอ่ะบัญชีจุฬาสแตทเขาดีของเขาอยู่แล้ว <laughs> เราไม่ดีเองเปลี่ยนมาเรียนนิเทศเสียมันก็ดีกับเรายกเว้นหากจำเป็นก็สู้ไปเออมันพื้นฐานชีวิตบางทีมันอาจจะต้องวัดกันที่ระยะยาวไงมันต้องวัดกันแล้วเออเช่นเปลี่ยนคณะสาขาหรือมหาวิทยาลัยหรือประเทศที่เรียนช่วงนี้บางคนเปลี่ยน สามสี่ ประเทศแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบไม่ชอบก็มี เคยเจอก็ไม่เป็นไร ทำในสิ่งที่ชอบ จะทำได้ดีนะคะ หรือย้ายงานชนิดข้ามหน่วยงานนี่ไม่ใช่เรื่องงานแล้วนะคะเป็นการเปลี่ยนพื้นฐานชีวิตเช่นเคยอยู่สำนักนายก รัฐมนตรีอย่างป้าฟองอ่ะ ข้ามไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขนี่มันเปลี่ยนชีวิตเลยนะ เปลี่ยนพื้นฐานชีวิตเลยจากข้าราชการสำนักนายกเป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขอ่ะ บางคนอยู่ อยู่ปราบปรามยาเสพติดไปอยู่ ดี เอส ไอ เพราะว่าเห็นเป็นหน่วยงานตั้งใหม่นึกว่าจะเยี่ยมพอไปอยู่แล้วอยู่ไม่ได้กลับมาที่เดิมก็มี <laughs> ดี เอส ไอ นี่เห็นเยอะเลย <laughs> มันไปจากหลายหน่วยงานไง เอ่อ ขอย้ายกลับก็มีอืม หรือย้ายภูมิลำเนาไปเลย ให้คิดดีๆนะคะหรือเปลี่ยนบ้านหรือรถเก๋ง หรืออยู่พรรคการเมืองเก่าไม่ได้ย้ายไปสร้างฐานทางการเมืองที่พรรคใหม่อิสฐาน นะคะมันคือฐาน ไปไปอยู่พรรคใหม่ หรือซื้อบ้านใหม่ที่ต้องผ่อนนานมากอันนี้เรื่องจริงเลยป้าถึงบอกว่าถ้ามันจะเป็นก็ต้องสู้โดยเฉพาะเรื่องบ้านน่ะ หรือทุบบ้านเก่าสร้างใหม่เดือดร้อนน่ะเพราะว่าต้องเช่าบ้านอยู่ชั่วคราวหรือซื้อรถใหม่กระทบเงินเก็บเห็นไหมหรือมีเงินใช้อยู่ดีๆป้าฟองเห็นมานะคะอยากลงทุนไปสัมมนาเรื่องอสังหาไปเอามาห้าห้องแล้วสภาพคล่องสะดุดเลยบอกให้ทิ้งทันทีลูก ต้องไหวทันทิ้งทันทีเขาทำท่าจะไม่เชื่อโอ้โหหนูป้าเคยทิ้งมาแล้วตอนวิกฤตปีสี่สิบน่ะ ทิ้งช้าขาดทุนไปล้านหนึ่งแล้วปีสี่สิบล้านหนึ่งมันกี่บาทจะเอาห้องมาให้เช่าอ่ะ ไปฟัง พวกที่เขาอบรมอ่ะพวกด้านอสังหา เออ มันไม่เป็นไปตามเป้าอ่ะ แล้วเราไม่ใช่มืออาชีพป้าก็เลยถาม ป้าฟองเลยถามว่าทำไมหนูไม่ไปซื้อหุ้นอสังหาดีๆอ่ะ เพราะว่าหนูทำธุรกิจอยู่หนูไม่ต้องทำอะไรมากธุรกิจหนูก็ไปได้ดีซื้อหุ้นอสังหาดีๆสิ ต้องทิ้งอ่ะ รู้เหมือนว่าเขาจะทิ้งนะ น่าเสียดายมาก เพราะกระทบความร่ำรวยโดยรวมของชีวิตระยะยาว หรือต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์ในดินสินในน้ำมรดกของครอบครัว เช่นต้องแบ่ง บริหารมรดกกับพี่น้อง ทั้งๆที่พ่อแม่ยังอยู่ แต่รู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบมานาน หรือได้มรดกเป็นที่ดินก็ต้องเคลียร์ผู้บุกรุกหรือจ้างคนมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วย หรืออาจจะต้องส่งพ่อแม่เข้าบ้านพักที่ต้องมีค่าใช้จ่ายประจำผลคือ ไม่มีพ่อแม่อยู่บ้านอีกแล้ว นานๆไปเยี่ยมท่านที เพราะว่าบางทีค่าดูแลก็แพงมาก เรื่องพื้นฐานชีวิตทั้งหลายนี้ มันเป็นเรื่องที่จะต้องลงทุนระยะยาว สรุป คู่มือในการรับมือเกณฑ์ชะตาแตกนี้มีคำแนะนำคือ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือคิดดีแล้วก็ต้องลงมือทำ เพราะอย่างน้อยที่มีนเนี่ย ที่พระราหูจรไปอาละวาดเนี่ย สิบแปด เดือนนี้เป็นบ้านเดิมของพฤหัสบดี จึงเหมาะที่จะใช้ปัญญารอบคอบ ก่อนลงมือแทนการทำอย่างหน้ามืดตามัวหรือเพราะความอยากได้ หรือความเสี่ยงตามอาการของราหู เรียกกันว่าพระราหูอยู่มีนเขาเรียกว่านักเลงอยู่วัด บางคนก็โจรอยู่วัด ถ้าพฤหัสมาอยู่บ้านพระฤพระราหูเขาเรียกว่าราชครูสู่แดนโจร สิบเอ็ดจุดสาม ค่ะ ตอนนี้ยังเหลือสองดวงที่มีอิทธิพลต่อเมษ คือหัวหน้าดาวดี พฤหัสบดีกับหัวหน้าดาวร้าย ในส่วนของความปั่นป่วนผันผวน ผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่น ทั้งด้านดีร้ายเกี่ยวกับลูกๆหรือเด็กๆในดูแล หรือคนรักความรักหรือความสุขทุกข์ในอารมณ์ และการเสี่ยงของพวกท่านที่เป็นมาตั้งแต่ประมาณปลายมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น บางคนเสียลูก บางคนลูกป่วย บางคนเข้ามาแย่งหลาน บางคนเสียแฟนก็มี มันเป็นมาตั้งแต่ปลายมีนาคม บางคนเสียแฟนแล้วก็ได้กลับมาคนเก่า โอ้ก็มีมันผิดฝั่งผิดฝาค่ะ เป็นมาตั้งแต่ปลายมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อพระราหูจากไปแล้ว อาการปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาทั้งด้านดีและร้าย ในเรื่องพวกนี้จะลดลง เหลือแต่ต่อจากนั้น ไปถึง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด